Supersports สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Supersports Recommend นะครับ วันนี้อาจจะพามาแนะนำรองเท้า คือรุ่นนี้ครับ New Balance Fresh Foam X แปดแปดศูนย์ เวอร์ชันสิบสอง ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าปกตินะครับ หรือถึงอุ้งเท้าสูงนั่นเองนะครับ ก็คือใส่แบบต้องการความนุ่มหรือสาย cushion นั่นเองนะครับ หน้าผ้าเนี่ยเป็นหน้าผ้าแบบ jacquard mesh นะครับ ผสมกับผ้า knit นะครับ collar นะครับ บุนวมหนานุ่มนะครับ ใส่สบาย ลิ้นรองเท้านะครับเป็นแบบปรับได้นะฮะ นุ่มด้วยนะครับ พื้นชั้นกลางเป็นเทคโนโลยีแบบ Fresh Foam X นะครับ ซึ่งให้ความนุ่มเปรียบเสมือนแบบเป็นรองเท้าที่ใหม่เพิ่งออกจากโรงงานตลอดเวลาเลยครับ แล้วก็เป็นพื้นแบบ dual layer หรือพื้นแบบ สอง ชั้นนั่นเองนะครับ ก็มีสีขาวแล้วก็สีส้มนั่นเองนะครับ outsole นะครับ เป็นพื้นยางทนทานยึดเกาะได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ outsole จะเห็นได้ว่าเขากัดเซาะร่องเป็นลายแบบนี้ครับ เพื่อเพิ่มความ smooth ให้เวลาวิ่งนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะลงปลายเท้าหรือลงส้นเท้านะครับ ก็จะ smooth สีของคุณผู้ชายนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีของคุณผู้หญิงนะครับ จะเห็นได้ว่าแตกต่างกันที่สีนะครับ ราคาเพียง สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรองเท้าตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปเลือกไปซื้อได้ที่ Supersports สาขาใกล้บ้านท่าน หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท supersport ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ ก็สามารถสั่งกับน้องแอดมินได้เลยนะครับสำหรับช่วง Supersports Recommend ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับสินค้าอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ